สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า MC MineFest เดี๋ยวไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ MineFest นะผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวArma 3แล้วก็ยิงปืนกันอะไรประมาณนี้ผมเป็นแนว FPS ด้วยนะครับก็ มันจะยิงเป็นปืนสามชาติหรือไงเนี่ยยิงตุ้งแช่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 เลยนะครับโอเคปืนอะไรวะเมื่อกี้ นะฮะวันนี้เราก็จะมาโชว์ไร้สาระกันนะครับผม เราก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้คนก็ประมาณนี้นะฮะก็ แล้วผมเห็นเหมือนเขา ปิดเซิร์ฟไปช่วงหนึ่งเพื่อที่จะอัปเดต map Jurassic อะไรสักอย่างอะผมไม่รู้ว่าเอาลงหรือยังหรือว่าต้องไปทางไหนนะฮะ จูราสสิกเหรอ มันอยากไปอะ เหมือนเห็นแบบว่าเขาลงในกลุ่มในเพจอะไรอย่างงี้นะฮะ นี่ก็เป็นน้ำแข็งซะแล้ว แล้วไหนจูราสสิกอะไรวะเนี่ยหรือว่ายังทำไม่เสร็จวะ <laughs> หรือว่าไปดูผิดเซิร์ฟ ช่างมันเถอะเนาะโอเค ว่าเดี๋ยว part นี้แล้วก็จะไปยิงคนนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งคนมันก็เยอะใช้เล่นเลยนะมันเป็นทั้งหุ่นยนต์อะไรอย่างงี้นะครับผมโอเค นะ มีคนไปบุกรุกธนาคารด้วยผมเนี่ย ซึ่งจะยิงหาพระแสงเลเซอร์ยังวะ ผมจะเดินทางไปที่ธนาคารนะครับผมโอเคธนาคาร อยู่ไหนวะ ธนาคารอยู่ไหน ผมขอมองหาธนาคารแล้วหนึ่งครับงานงอกแล้วนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ผมเนี่ยกระสุนปืนหมดฮะแม่ง โอ้ยโอเคเดี๋ยวเราก็ไปซื้อกระสุนปืนแป๊บนึงครับผมไม่รู้ว่าซื้อในเว็บได้หรือเปล่านะ อ้าวตายเลยเหรอเนี่ยโอ้ my goodness เอาเลยเว้ยปืนกระสุนผมมันหมดอะแล้วในเว็บนี้เราไม่มี point เหลือเลยฮะคุณผู้ชม ก็ ทำใจเนาะทำใจแม่ง <laughs> ทำใจอะ เรามาดูในกล่องนี้ผมว่ามีกระสุนปืนอยู่หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดมีก็เป็นโชคดีของเรานะครับผมถ้าไม่มีก็ช่างแม่ง มีกระสุน STANAG อยู่ minigun ammo แต่ว่ากระสุนปืนที่เราว่าเนี่ยมันไม่มีนะฮะคุณผู้ชม อะตอมอะไรก็โอ๊ยตายพระเจ้า เอาไปติดไฟเฉยไหม เราไม่ได้ตั้งใจนะพวกนะแคนนารี่โอ้ยอันนี้ บอกอะไรหลายอย่างพอสมควรนะฮะอันนี้ก็เปิดไม่ได้โอเค ผมว่า ต้นโอเคเก็บไปฮะเก็บไป เก็บอะไรอีกดีวะเนี่ย อันนี้มันก็ไม่มีกระสุนนะผมอันนี้ก็ทิ้งแม่งอย่างนี้เลยนะครับทิ้งแม่ง ทิ้งแม่ง อันนี้มีชุดFirestorm อยู่นะครับผมแต่ว่าไม่มีกระสุนปืนเช่นกันนะฮะอันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี ไปเล่นปล่อยพลังใส่มันดีกว่ามันก็เยอะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นด้วยปืน minigun ปืนนี้แล้วกันเนาะปืนนี้อย่างเดียวพอ โล่ ใช้ไม่ได้ฮะ ปืนอื่นที่ผมใช้ไม่ได้แล้วช่างแม่ง ช่างมันแล้วกันเนาะโอเคเราเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพ่นไฟใส่คนอื่นดีกว่าครับ พ่นไฟก็เกินพอแล้วนะอยู่นี่ก็จะไปพ่นไฟใส่คนกันนะเฮ้ยในถ้ำนี้ลงถ้ำก่อนลงถ้ำ จะเฮ้ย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 ลองปล่อยไฟใส่ซอมบี้ดูครับ เป็นไงร้อนไหมล่ะมึงร้อนไหมไหมร้อนไหมไหมคืออะไรวะร้อนป่ะ เฮ้ยตายด้วยเว้ย ปล่อยไฟใส่แม่งถ้าเป็นฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่ต้องปล่อยไฟใส่ให้ผมเนี่ยจะดูดีมาก ปืนยิงมันกากไปเนี่ย ปืนยิงแม่งกากไปนะ ปืนยิงมันกระเด็นไกลไปฮะ นะ แต่มันตายยากอยู่นะ อันนี้มันก็ตายยากพอสมควรนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ มันก็จะตายยากพอสมควรสำหรับปืน minigun นี้นะฮะแต่ว่าใช้ปืนนี้ไปเราใช้มือปล่อยพลังน่าจะโอเคกว่านะครับโอเค ไปธนาคารกันดีกว่าคุณผู้ชม แต่เสียดายมากครับผมไม่มี sniper เลยฮะ จะซื้อ snipe อื่นไปเล่นก็ยังไงอยู่นะครับผมโอเค ธนาคารทางนี้โอเคเป็นธนาคารครับผมเมื่อกี้เรามาตายตรงนี้นะฮะโดนยิงเฮ้ยมีคนได้ ไม่รู้จักฮีโร่ซะแล้วรู้จักฮีโร่หรือเปล่าไอ้น้องรัก ตายแน่ๆตายแน่ๆ ของแตกหมดเลยมีกระสุนปืนคิดเวกเตอร์นะฮะซึ่งเราจะเอามาทำไมล่ะประเด็น บาเลต้าเอ้า โดนปืนยิงตายเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร วิ่งมาเน่ วิ่งมาเน่ เดี๋ยวใครยิงเราฮะไม่กลัวไม่กลัวเดี๋ยวพ่นพลังใส่เลยนะฮะ เดี๋ยวก็ปล่อยลูกไฟใส่เลยนะครับผมโอเค ไปธนาคารนะผมตาม step เราฮะ ธนาคารอยู่นี่ อีก400กว่าเมตรก็ระหว่างทางเจอใครเราจะพ่นใส่พ่นไฟใส่มันนะครับจะยิงเป็นลูกไฟไปแล้วกันเนาะโอเค แม่ ถ้าเสียดายดาก็รอเรากระสุนหมดไปแล้วอ่ะแม่งไม่ได้เติมเงินด้วย แอดมินยังไม่ได้ให้ไว้ผมไม่ได้ขอเองแหละครับนะ พี่ริวขอไม่ตก ตกก็แย่แล้วนะจ๊ะ ของ่วงเลยนี่มันผมเห็นคนฮะมันเห็นชื่อคนเลยเมื่อกี้ ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ นึกว่าเจอคนซะอีกเนี่ยบ้าเอ้ยนี่นะ มันต่อยเราแรงเหมือนกันนะ มันต่อยเราแรงใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมครับ ไม่ตายด้วยไม่ตาย ไม่ตายสักทีวะตายดิ ต้องมาเติมกระสุนอีก มาจะตายไหม ตายสักที ตายโคตรยากเลยฮะ มีของคนตกอยู่ครับผมซึ่งเป็นของกากๆโง่ๆเนี่ย เดี๋ยว ซูมอันนี้ซูมจะวิ่งไวใช่ไหมครับอันนี้จะวิ่งไวนะซูมใช่ปะ อยากเป็นตัวเล็กอะซูมกับแฟตนี่น่าจะเหมือนกันนะฮะ ซูมนี่จะวิ่งไว ฟึบ วิ่งไวแน่ๆเห็นไหม แม่งวิ่งไวแน่ๆไม่ใช่แย่แน่นอนนะตอนเนี้ยนะฮะ วิ่งไวเกินด้วยแหละประเด็นแม่งไม่ได้อยากได้วิ่งไวอยากได้แบบตัวเล็กๆกับแปลงร่างอะไรเงี้ย ไม่ได้เหรอ Firestorm นะฮะแล้วก็ Iron Man เนี่ยบินได้ เป็น Iron Man ก็ได้ครับผม แต่ Iron Man รู้สึกว่าปล่อยพลังไม่ได้นะ Iron Man ใช่ปะใช่ด้วยแต่ว่าเลือดจะค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าแม่งสึกปล่อยพลังไม่ได้ช่างมันเถอะ ใช้ปืน minigun ยิงอย่างเดียวก็ได้แค่นี้ก็เหลือแล้วนะ ไปไหนดีวะเนี่ยเมืองทองเมืองเพชรแลกเปลี่ยนกัญชาเดี๋ยวธนาคารก็ได้ ธนาคารเหงา ปืนกลยิงแม่งเลยเนี่ย เลือดก็ไม่มีเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ฮิวลงฮิวเลือดอะไรเลย เซิร์ฟเวอร์นี้ทำ spawn ได้ป่าวะ spawn เดี๋ยว spawn แป๊บนะครับ spawn ไม่ได้ครับผมเนี่ยโอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวก็มีคนมาฆ่าเราเองนะคุณผู้ชม <laughs> ผมอยากเป็นที่มันหายตัวได้แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะฮะ ต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรัก ต้องแค่คนหนึ่งคนซ้ำมาเอ้ยเหมือนได้ยินเสียงกระสุนปืนผมไม่ได้เติมด้วยเมื่อกี้ ผมไม่ได้เติมด้วย เนี่ยเสียง minigun เห็นไหมไป ยิงผมแน่ๆไม่ใช่แย่แน่นอนอยู่ไหนวะ ใครวะ ใครวะ ยิงแม่งงี้แหละใครมาผมยิงหมดอะ ใครมาหน้าประตูนี้ยิงหมดอะ ใครมาหน้าประตูผมยิงหมดนะ โอ้โอ้ จนได้เรื่องเลยอ่ะเฮ้อโอ้ my goodness โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเราฮิวเลือดครับผมฮิวเลือดฮะ ไม่รู้ว่าต้องฮิวป่ะนั้นตอนนี้ แต่เดาว่าไม่ต้องฮิวแล้วมั้งเพราะว่าเลือดเราน่าจะเต็มแล้วนะครับ เอาไปธนาคารดีกว่าช่างแม่งเหอะแค่นี้เราพอแล้วไปร้านเต้นเด้ของเราก่อนนะคุณผู้ชมไปกันเลย บินเราก็จะบินไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนี่ แผงเซิร์ฟเวอร์นี้มันมากันตรงยิงกันนี่แหละนะแต่ว่าปืนไม่มีนี่แหละประเด็นนะไม่ใช่อะไรเลยนะครับไอ้ปืนที่มันใช้ยิงผมเมื่อกี้โคตรแรงฮะคุณผู้ชมโอ้โห แรงมากๆไม่รู้ว่ามัน fuck that man โอเค บินไปธนาคารไปล้างแค้นนะผมซึ่งปืนที่ผมมีอยู่เนี่ยมันเป็นปืนที่กากมากฮะ VSS Vitolence เราก็มีนะแต่ว่า ใช้งานไม่ได้ครับผมนี่ฮะยิงแม่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว แม่งครับยิงแม่งยิงแม่งโถบินไปไหนแล้วพวก นายนี่มันกากจริงๆเลยนะ บินหนีเนี่ยผมไม่ได้เอายามาด้วยเนี่ย แม่ง โอ้โอ้ใครยิงเรามาเดี๋ยวมาเดี๋ยววัยรุ่นมาเลยวัยรุ่น จะไปชุดใหญ่ไปกับพี่ว่าผมไม่กลัวอยู่แล้วฮะ ผมยิงโดนว่าไม่โดนสักนิด ไม่โดนสักนิดไอ้เชี่ย ถ้าเกิดคนดูอยู่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับผมโอเคฮะ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว come on dude แม่งโอ้โหมันบินวกไปวนมาเว้ย แม่งบินวกไปวนมาเว้ย นี่พันนัดยังจะ เสียรักอะ fuck โอ้ยมันปืนมันโหดจังวะ เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยฮะแม่งเราคงต้องไปหายิงคนที่แบบกากๆแล้วล่ะแม่ง ไอ้บ้าเอ้ยแม่งไม่มีแบบfuck you เฮ้ยคนนี้ ดึม โอ้คงไม่เดินออกนอก map ตรงนะฮะคนแบบนี้ คนแบบนี้หน้าแบบนี้เฮ้ยมันเอาอะไรใส่หัวมันนะช่างมันเถอะโอเค ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะ เฮ้ยผมว่าเราต้องไปลง map นี้ที่มันคนชอบไปยิงกันฮะไอ้ map ไปเนี้ยเข้าไม่ได้ เราไม่ใช่ PVP เอ้ย VIP นะไม่ใช่ PVP ครับผม ลานเข้าร่วมกิจกรรม อาคารอเนกประสงค์ safe zone เพราะว่าผมต้องเข้าตรงนี้ผมไปยิงคนฮะนี่ ไปเลย ไปไล่ยิงคนใน map นี้ดีกว่าฮะคุณผู้ชมนี่คือ map เป็นเหมือน WarZ นะอะไรอย่างเงี้ย นะคุณผู้ชมสามารถมายิงซอมบี้กันได้นะครับเพื่อหาเงินนะแล้วก็มาหายิงคนใน map นี้ได้ด้วยนะครับโอ้สุดยอด แบบนี้ผมจะปล่อยพลังนี้ปะวะไม่เอาอะขี้เกียจปล่อยพลัง แต่ใครอยู่ธนาคารเหยียบแป้นให้หน่อย ขี้เกียจไปธนาคารเลยฮะ เรามาดูเคลียร์วิวคุณดูเมืองอะไรอย่างงี้ดีกว่าล็อกกี้ฟอร์ดเนี่ยใกล้ๆเนี่ย มายิงซอมบี้เล่นกันดีกว่าฮะวันนี้ แตกไปเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนเป็น Firestorm นะฮะ ชิปแล้ว เอาได้อยู่ได้อยู่ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วโจ มันไม่ใช่แล้วบักลาบักลาเอ้ยเดี๋ยวทิ้งบิดทิ้งบิดทิ้งบิดเดี๋ยวตายอย่าเพิ่ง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 ตายอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงเกือบแล้วมึงเอ้ย อัปปะจะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับผมต้องทิ้งกระสุนปืนกากาโง่ๆก่อนเนี่ย ปืนพวกโง่ๆเนี่ยบาเลต้า เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เท่อยู่เท่อยู่ คือแม่งตายยากแน่ๆฮะบอกเลยว่าตายยากแน่ๆ โอ้ โอ้โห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  โยนทิ้งโยนทิ้ง นี่ไอ้กัปตันอเมริกาเดี๋ยวเก็บไปก็ได้ เดี๋ยวเพื่อแบบเป็นของหายากอะไรงี้โอ้ย ไอ้ซอมบี้พวกนี้มันโหดมากคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนจากปืนนี้เป็นดาบนี้นี่เดดพูล จ้อจ้อจ้อ โจ้โจ้โจ้มาเนี่ยมาเนี่ย ฟัด เดี๋ยวของหล่นหมดเลยเหรอ ชิบหายเลยไง งานงอกเลยทีนี้ไปตามล่าหาของคืนแป๊บหนึ่งเราตายที่เมืองล็อกกี้ใช่ไหม ชิปเป่งแล้วเดี๋ยว ลาเต้เดสเลยใหญ่ไหมเนี่ยผมขอหาลาเต้เดสแล้วก่อนนะครับนี่ไงล็อกกี้โอ้โหต้องเดินกันอีกยาวๆเลยฮะลาเต้เดสเราต้องไปไล่เก็บของคืนด้วยโอ้ยคุณพระคุณเจ้า โอ้วันนี้จะได้ไหมเนี่ยผมต้องใส่ชุดไอรอนแมนไปแล้วครับผมเนี่ยเพราะว่าชุดมันเป็นอะไรที่ แข็งแรงทนทานบริการดีเนี่ยโอ้โห แล้วต้องเดินไปอีกไกลด้วยนะเนี่ยแม่งช่างมันนะถือว่าเราเล่น WarZ อยู่ <laughs> WarZ บ้านป้าคุณนี่ครับผมโอ้โหของเต็มเลยนะตัวเราไอ้แบบช่างโหดร้ายอะไรเยี่ยงนี้ดีนะเราไม่โดนคนอื่นยิงนะฮะถ้าเกิดโดนคนอื่นยิงเนี่ยโดนโดของไปหมดแล้วนะเนี่ยโอ้ fuck that fuck that man ไอ้ด้านข้างนี้ก็ขึ้นสีแดงขึ้นเต็มไปหมดเลยฮะอีก100 กว่าเมตรครับผมนะ จะถึงที่หมายปลายทางเราแล้วครับผมเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยขึ้นมาเนี่ย โดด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  ถึงแล้วฮะ จุดหมายปลายทางของเรา ถ้าเราไม่ตายก่อนนะ โหซอมบี้เยอะด้วยชิบหายแล้ว พี่จ๋าหนูมาขอของคืนพี่ผมขอของคืนได้ไหมอ่ะ ซอมบี้เยอะด้วยนะประเด็น งานผมแล้วทีเนี้ย งานหยาบแล้วฮะ เอ้ย งานหยาบมากๆ เดี๋ยวก่อนเราต้องรีบไป โอ้ fuck ซอมบี้หัวตวย เราต้องมารับของฟรีไว้คุณผู้ชมมารับของฟรีฮะแล้วก็ ไอเทมฟรีนี่ปืนพก กระสุนเอามานี่กระสุนเอามาให้หมด เอามาให้หมดมึงจะโยนหาป้ามึงเหรอเนี่ยฮะเอาไปเอาไป โยนหาป้าเหรอโยนหาป้าเหรอ โยนหาป้าไงเฮ้ย มันบ้าหรือไงวะฮะโยนหาป้าไง เราต้องพกกระสุนมาเยอะๆนะครับผมโอเค เพราะว่า ต้องใช้ในการดำรงชีวิตในโลกนั้นนะฮะแล้วอาหารไม่มีด้วยชิบหายแล้วไงเรา เฮ้ยเดี๋ยวเรามีชุดอยู่นี่ว่าชุด The Flash ปะเฮ้ยใช่ ลืมไปฮะลืมไปเลยว่าเคยมีชุด เดี๋ยวเอามาชุดก่อนไม่เอา อันนี้บวกอะไรบ้าง บวกเลือด100ครับผมเนี่ยก็ยังดีอ่ะ มันก็ยังดีนะ อันนี้มีชุดแล้วก็ดาบ Star Wars ผมมีเลือดด้วยนะครับ นี่โอ้โหมันหายอีกอันเนี้ย อันนี้ไม่มีอะไรไปดูใน Ender Chest ครับผม Ender Chest เนี่ยมีปืน มีกระสุนปืน STANAG ครับผมนะฮะ STANAG ใส่อะไรได้บ้างวะ อันนี้ SCMO ใส่ได้ปะ ไม่ได้ครับผมแล้วปืนนี้ฮะใส่ได้ป่ะ ไม่ได้เช่นกันฮะ แล้วผมใส่ปืนอะไรได้บ้างวะเนี่ย STANAG Magazine อันนี้ ชิปเป่งแล้วไง ชิปเป่งแล้วไง อะตอมเลกิ้งชุดนี้เราหายไปแล้วครับผมโอเคเราไปออกตามล่าหาชุดเราคืนก็ได้เอาไปแค่นี้แหละครับผมเนี่ยเดี๋ยวรู้คิดว่าไหวนะปืนพกแค่นี้ก็พอเพราะว่าผมไม่ได้กะจะยิงตายนะครับยิงแล้วก็หนีไปเอาของเราแทนนะฮะเพิ่มเลือดก่อนเอาให้เต็มเดี๋ยวเราเพิ่มจากหมอได้ทำไมเราไม่เพิ่มวะ คุณพระ เอาแล้วไง มีตัวก่อกวนแล้วไงไอ้ข้างหลังนี่ไอ้ตัวก่อกวนเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย โอ้ยมันจะตามมาทำไม ไอ้บ้าเอ้ย ผมจะพยายามเดินเอาแล้วกันนะฮะ อะไรครับ อะไรครับคุณ อย่ามาตามค่อยไม่รู้เรื่องเลยไง ไอคนนี้ว่าที่มันโยนของให้เราอะไอคนนี้บ้างแต่ของไม่ใช่นะของฟรี <laughs> ของฟรีไม่เอาเอาของแบบไม่ฟรีของฟรีของไม่ฟรีไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยวนะของฟรีไม่เอาของไม่เอาคือของไม่ฟรีเดี๋ยวช่างแม่งเหอะโอเคเราไปเล่นต่อฮะ พี่ริวยิงทำไม ผมจะรู้ไหมเนี่ย ว่าคุณจะทำอะไรผมหรือเปล่า เนี่ยโอเคไปล็อกกี้ฟอร์ดเนี่ยอีก100 กว่าเมตรก็ถึงแล้ว หวังว่าตอนนี้เราคงจะรอดเราจะพยายามเดินไปนะฮะ โปรโมชั่น ผมกำลังเดินทางไปที่เมืองล็อกกี้ฟอร์ดเพราะว่าผมทำของตกไว้นะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะไม่ตายหรอกแต่พอตายปุ๊บผมก็ตายเลยฮะ ทีนี้เราจะเดินไปแบบตรงโจ่งไม่ได้นะผมเราต้องวิ่งแล้วโดดลงไปครับ <laughs> มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยโอเคไปแบบนี้ครับผมเนี่ยแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเข้าทางนี้แล้วก็มุดมุดมุดไปนู่นเลยนะครับ ได้ มาเดี๋ยวไม่ได้ come on dude เฮ้ยอันนี้เติมกระสุนนี้เติมกระสุนไว้เติมกระสุนไว้ด้วยเนี่ย ได้อยู่มันเติมกระสุนไว้ครับ โอ้ โอ้มานี่มานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่ reload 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 มาเก็บของมาเก็บของคืนมาเก็บของคืนมาเก็บแล้วมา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 แล้วโอเคโอเคโอเควิ่งมานี่วิ่งมานี่ชิบหายไม่ได้ไม่ได้อีกแป๊บนึงดิแป๊บนึงดิพี่แป๊บนึงดิพี่ เราปีนขึ้นนี่ครับผมปีนขึ้นนี่ ได้อยู่ จากนั้นก็ใส่ชุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รองเท้ายังไม่ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวก่อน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 มา มาเลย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  แล้วก็มาเก็บของที่เหลือผมของที่เหลือของเรา ชิบหายเติมกระสุนแล้วตอนนี้อย่าเพิ่งเร็วๆรีบเติมให้เสร็จดิเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว มาเลย มาเลย พวกบ้าเอ้ย เงิน 1,000 นี่เอา Firestorm กระสุน อ่ะ ไหนอีกโหเงิน20เหมือนเยอะอ๋อเดี๋ยว ก่อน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  เราต้องรีบแปลงร่างครับผม ชิบหายแล้วเดี๋ยวขอขึ้นมาอยู่บนนี้นะอุ้ยโอเค อยู่บนนี้แหละปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เป็นไอรอนแมนกับแป๊บนึง มา ขอแปลงร่างเป็นไอรอนแมนนะฮะ ชิบหายแล้วขาดรองเท้าด้วย งานงอกเลยทีนี้ รองเท้าแล้วอยู่นู่นฮะโอ้เชี่ยเดี๋ยว จะไม่ตายจะไม่ตาย จะไม่ตายตอนนี้ ไอ้บ้าเอ้ยรองเท้าค่อยขึ้นมา เอารองเท้ากูขึ้นมา เราต้องมาเอารองเท้าครับผม เนี่ยมาเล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 ยไอ้ซอมบี้หน้าโง่ เราต้องรีบใส่รองเท้าแล้วเราจะบินหนีไปฮะ รองเท้า โอ้ยเชี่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 ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะไม่ตายตอนนี้ จะไม่ตายตอนนี้ ได้รองเท้าแล้วบินก่อนโอ้โหบินได้แล้วเว้ย เฮ้ยจะตายทิ้งของทิ้งไปทิ้งไป นี่นะฮะ ก่อนลงมาเก็บของเรา เชียวแล้วบินเชียวแล้วบินนี้ยังมีของจำเป็นอยู่ฮะ ธงสัญลักษณ์ผู้เล่นใหม่เลยล่ะเก็บของปุ๊บบินหนี ยังมีรองเท้าเหลือแล้วอยู่ครับผม รองเท้าที่มันจำเป็นนะฮะ ทิ้งแม่ง โอ้เดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้อย่าเยอะซอมบี้ เดี๋ยวจะกลับ spawn แล้วฮะโอ้โอ้อย่าเยอะอย่าเยอะดิอย่าเยอะดิอย่าเยอะดิ เออแต่ยัง เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงคนนะผม ทิ้งแม่งเอาเนี้ยเอาเนี้ยเออได้แล้วเว้ยวู้ฮู้ ทำไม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 เอ้ยโอ้ยเกือบตายโอ้ my goodness เดี๋ยวก่อนทับ spawn ได้ปะเนี่ย ทำไม่ได้นี่ต้องซวยนะเนี่ย ไม่ได้แล้วเว้ยเราต้องกลับ safe zone เองนะฮะโอ้โห เลือดเหลือครึ่งหัวใจจาก ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเกิดเราโดนใช้ปืนพกยิงนะเนี่ยเราซวยแน่ๆครับผม กลับ spawn ก่อนเลยด่วนๆนะด่วนๆด่วนมากๆด้วยนะโอเค กลับก่อนฮะ โอ้ยแทบตายกว่าจะได้ของคืนนี่เลือดตาแทบกระเด็นนะฮะ เราลองจะเป็นผู้เล่นใหม่ดีไหม ไม่เอาอะอย่างเงี้ยดีแล้ว ถือปืนพกยิงคนอื่นดีกว่าครับ ขอฮิวเลือดหน่อยพวก แล้วก็จะฮิวให้เขาฮิวเลือดไปสักพักหนึ่งนะฮะอยากจะรู้เราเป็นอะไร มันมีคนมาฆ่าเราไง อ้าวของเราตกด้วยเหรอ เดี๋ยว ตอนแรกไม่ตกแล้วตอนนี้ตกไปแล้วเหรอ โอ้ my goodness what the fuck อย่าบอกนะของเราไปหมดเลยเมื่อกี้ งานงอกแล้วไง งานงอกแล้วไง ไม่รู้ว่าตกแล้วคนเก็บหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้จำได้ว่าเรากลับมาโลกนี้แล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ย โอ้ my goodness มาโซนหนึ่งนี่กล้าไหมกล้าก็ไม่มีของแล้วไม่มีของจะเสียแล้วเออ เนี่ยนะครับคนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเรามี Black Canary อยู่ครับผมสุดยอด ตัวนี้ทำอะไรได้วะเนี่ย ต้องลองดูฮะ ทำอะไรได้บ้างนะ หายตัว ทำอะไรได้วะตัวนี้ ตัวนี้ทำอะไรได้วะ น้องขอลองดูก่อนนะผมว่าตัวนี้ทำอะไรได้นะฮะ เราต้องหาตัวนี่แป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊บCanary Cry เฮ้ยร้องไห้เหรอ Y U I O โอเค อ๋อปล่อยพลังได้วูวูวู ปล่อยพลัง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  ปล่อยพลังฮะ ลอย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 เปล่าลอยเปล่า ลอยเปล่ากดไอเหรอกดไอ นี่เป็นไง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  กระเด็นกระเด็นกระดอนนครสวรรค์กันเลยฮะนี่กระเด็นกระดอนนครสวรรค์กันเลยเนี่ย แล้วมีชุดอะไรอีกปะวะขอลองดูว่าผม มีชุด The Flash อยู่ว่าผมเนี่ยชุด The Flash เนี่ยครับ ซึ่งมันบวกอะไรปะวะ บวกเลือดนะฮะทั้งหมดก็120นะครับผมโอเคอันนี้บวกเลือดอยู่ฮะ เกือบหยิบแล้วหยิบยังวะ อ๋อยังไม่หยิบนะฮะแล้วก็มีพวกปืนสกาลสกายอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็โอเคแค่นี้แหละแต่เราก็จะไปพิสูจน์กันนะว่าเรามีของแค่นี้เราจะรอดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมว่าเราไม่รอดแน่ๆของกากๆอย่างนี้นะครับผมโอเคเอาเป็นว่าช่างมันฮะ จะไปลุยอย่างนี้แหละไปกันเลย เราจะไปไหนต่อดีวะเนี่ย ผมต้องไปเปลี่ยนนี่ละไปเปลี่ยนไอเนี่ยไอตัว I อะเป็นอีกตัวหนึ่งฮะ ตัว Z ก็ได้ ปล่อยพลังได้ผมนี่ฮะ Smoke weed every day เหมือนควันเลยพ่นควัน โอเคเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปที่ เดี๋ยวนะสวนโคเคนดีไหมเนี่ย หรือว่าแลกเปลี่ยนกัญชาดีวะ ผมขอไอ้ warp center warp center safe zone safe zone safe zone ต้องมาดูว่าผมเยียเบสสวัสดีจ้า ส่วนลูกพีช ไปเหมืองแร่ไปเหมืองแร่ดูดีกว่า กูเจอคนด้วยเว้ยโอ้คนมาอยู่ที่นี่เยอะเลยนะฮะ นี่กด Z กด Z โอ้โหพลัง ร้องเฮ้ยร้องเฮ้ยเหอพ่อเธอลือ ไงเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ ตายยังตายยังเนี่ยฮะตายโคตรยาก ตายแล้ว <laughs> นี่ไงเจอพลังนี้เข้าไปเป็นไงฮะนี่เป็นไงลอยเลยลอยเลยย่อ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  พลังนี้นี่เป็นอะไรที่โคตรยากครับคุณผู้ชมฮะนี่เห็นไหม แม่ง <laughs> บ้าบอคอหมูย่างมากๆฮะ กระเด็นแน่ๆกระเด็นแน่ๆกระเด็นดิกระเด็นไปแล้วเพชรเพชรเพชร โอเคเราลองอยากไปปล่อยใส่คนมากๆเลยครับผมเนี่ยอยากปล่อยใส่คนน่ะผมขอลองไปปล่อยใส่คนดูก่อนนะฮะ เป็นไงล่ะพวกพลังนี้เข้าไปเป็นไง ปล่อยไกลได้ป่าวแบบไกลๆอะ ไกลๆไม่น่าได้นะฮะ ไกลๆไม่ได้เว้ยโอเคไม่เป็นไร ไกลๆก็ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเนี่ยนี่ โชะโชะโชะเว้ยโชะเว้ยเฮ้ยเนี่ยได้ปะ เฮ้ยได้อยู่อ่ะ ผลักไอคนนี้ไม่ได้อยู่อ่ะผลักแม่งนี่เลยผลักผลักผลักแม่งผลักแม่งไปเลย อ๋อ trader เหรอ trader แล้วไงใช้นี่ตีไปด้วยฮะ จะได้กระเด็นไปไกลนะผมเนี่ย แล้วเด็กที่ไหนมันมาคอมเมนต์ผมวะเนี่ย อะไรเด็กดอก เด็กดอกแป๊บนึงเนี่ย แม่งซุปเปอร์ฮีโร่บ้าเลยมาโคตรกากเลยอ่ะนะครับผมโอเคหน้าเซฟเงาเงามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว come on dude come on dude มา แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ ไอ้เช่นแล้วเดี๋ยวของตกด้วยเหรอเดี๋ยว ชุดตกเลยเหรอวะ อ้าวทำไมอยู่ดีๆชุดหายไปด้วยเลยวะ ของตกป่ะเมื่อกี้ แม่งหมดตัวแล้วของแม่งหล่นไปทุกชิ้นทุกอย่างทุก โอ้ยเดี๋ยว part หน้าผมขอแก้ตัวใหม่แล้วกันนะฮะเดี๋ยว part นี้แล้วก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะผมเนี่ย part หน้าผมขอไปซื้อของอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะผมโอเคสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรแล้วผมไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย